สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมสพลดนัย อินทรพรหมนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่3นะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้านวัตกรรมตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการเสิร์ฟลูกมือบนในทักษะกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ชื่อมันก็คือ ถุงมือช่วยฝึกทักษะการเสิร์ฟลูกมือบนนะครับผม วิธีการใช้งานของมันหรือว่าการ ทำงานของมันนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะครับ ครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่หาได้ง่ายนะครับ ในทั่วไปนะครับ เช่นถุงมือนะครับ แล้วก็อันเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ของที่นำมา ประยุกต์ใช้นะครับ จากการที่เอานำปลอกคอที่เหลือใช้นะครับ ของสุนัขหรือว่าของแมวนะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟของเล่น ถ่านสายไฟนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับสวิตช์กดติดไฟดับนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ว่าใช้ในการประมวลผลนะครับ ของนวัตกรรมนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นการ เสิร์ฟ ลูกมือบนนะครับ เมื่อลูก โดนจุดสัมผัสนะครับ เข้าตรงกลางนะครับ ที่ผมเซตไว้นะครับ ไฟนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะติดนะครับผม นะครับ ซึ่งเป็นการวัดประมวลผลนะครับ ของเด็ก มัธยมศึกษาชั้นปีที่1นะครับ ในทักษะการเสิร์ฟลูกมือบนกีฬาวอลเลย์บอลครับผม นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ การใช้งานนะครับ เมื่อเราเสิร์ฟลูกมือบนนะครับ ปุ๊บ นี่คือสาธิตการเสิร์ฟ แล้วไม่ลงจุดเป้าหมายนะครับ ไฟนะครับก็จะไม่ติดนะครับ ซึ่ง เป็นการประมวลผลนะครับว่าเรา เสิร์ฟไม่ตรงลูกนะครับ แต่หากเมื่อเสิร์ฟแล้วโดนเป้าหมายนะครับ ไฟนะครับก็จะติดนะครับ โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาลอง ปฏิบัติการใช้งานจริงกันดูนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับนวัตกรรม ช่วยฝึกทักษะการเสิร์ฟลูกมือบนของผมนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในการสอนทักษะการเสิร์ฟลูกมือบนของ นักเรียนนะครับ ระดับชั้นมัธยม หรือว่าระดับชั้นต่างๆได้นะครับ ฟังก์ชันของมันนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือ การปรับขนาดนะครับ ข้อมือนะครับ หรือรูปร่างมือนะครับของเด็กนะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับของตัวนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ที่สามารถปรับขนาดได้ถึงว่า มือเด็กจะเล็ก แต่ว่าก็สามารถใส่ได้นะครับ หรือใหญ่ไปก็สามารถปรับให้มันหลวมขึ้นได้นะครับผมโอเคครับ วันนี้นะครับผมก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ